กาฬสินธุ์นะครับพายุโนอึลนะครับเติมน้ำเข้าเขื่อนลำปาวหน่อยว่าสั่นว่านะครับ
อืม โอ้ตายแล้ว
เสี่ยงสิประสบภัยแล้งอยู่เด้อปีนี้เพิ่นว่า
ต้องเตรียมตัวต้องเตรียมตัว
ต้องเตรียมตัวนะครับ
อืม
เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 นายลือชัยจำปานินนะครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาลำปาว
ครับ โอ
หรือเขื่อนลำปาวนะครับเพิ่นเข้าสำรวจปริมาณน้ำในเขื่อนลำปาว
้ อือฮึ
หลังพายุโซนร้อนโนอึลนะครับได้ผ่านพ้นไป โดยระบุนะครับว่าจากการคาดหมายว่าจะได้รับน้ำจากอิทธิพลของพายุโนอึลนี่ละเข้ามาในเขื่อนประมาณ200 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
โอ้กะหลายอยู่ตัว
บ่เพิ่นคาดเอาเพิ่นคาด
คาดโอ้อะไรมันคาดมันคาด
อันที่แรกจากการคาดเพิ่นคาดว่าจังซี่นะแต่กลับมีน้ำเข้าอ่างเพียง18ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับบ่ฮอด100 ซ้ำ
อืม อื ม
เพิ่นคาดว่าสิได้จัก200ผู้เด้แต่ว่าอันนี้ได้แค่18นึงเอา
อืม โอ้ย <laughs> ถ่าลูกไหมถ่าลูกไหม
<laughs> เจ้าว่า ว่าสิได้ ครับว่าสิได้200ล้านนะครับแต่ได้เพียง18ล้านเท่านั้นครับบ่ฮอด100ซ้ำนะครับ
อ่า อื ม
ซึ่งปริมาณน้ำมันต่ำกว่าการคาดไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ
อืม
นายลือชัยยังกล่าวอีกนะครับว่าสถานการณ์ดังกล่าวนี่ครับที่ได้รับน้ำต่ำกว่านี่ก็คาดเอาไว้นะครับ
คาดอีกแล้ว
ที่คาดเอาไว้นี่นะต่ำกว่าที่เพิ่นคาดเอาไว้นี่
โอ้ ปีหน้าก็ได้ดำ
เนื่องจากพายุโซนร้อนโนอึลนะครับเคลื่อนที่เร็วโพดเพิ่นว่านะครับแล้วก็ตกหนักในพื้นที่ที่อยู่ท้ายเขื่อนพุ่นเพิ่นว่า
อื ม โอ
อยู่หม่องเขื่อนนี่บ่ตกมาเพิ่นว่าหัวเขื่อนบ่ตกมาเพิ่นว่านะครับ
้ โอ
โด้ยนับจากช่วงวันที่18ถึง21กันยายนที่ผ่านมาในเขตพื้นที่
อืม
เหนือเขื่อนปริมาณฝนน้อยนะครับส่วนท้าย พื้นที่เขื่อนคืออำเภอย่างตลาดจังอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อำเภอร่องคำและก็อำเภอกำมะลาไสยนะครับมีปริมาณน้ำฝนสะสม160
อืม
มิลลิเมตรว่าซั่น
โอ้
เป็นผลดีกับพื้นที่ตอนท้ายที่ซอยในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรนะครับในภาพรวม
อืมอืม
จึงได้รับน้ำจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึลนะครับต่ำกว่าที่คาดไว้ดังกล่าวครับ
โอ้
ต่ำกว่าที่เราคาดไว้นะครับ เนื่องจากว่าทิศทางพายุเขาตัวพายุเคลื่อนที่เร็ว และมีทิศทางอยู่ด้านท้ายเขื่อน ดังนั้น ฝนชุดนี้จึงไปตกที่ด้านท้ายเขื่อนเป็นส่วนใหญ่กล่าวคือในเขตอำเภอเมืองอำเภอยางตลาดอำเภอกำมะลาไสยเนี่ยมีฝนตกสะสม 4 วันรวมกันประมาณ 160 มิลลิเมตร แต่ส่วนนี้เป็นผลดีที่ทำให้ มีน้ำ ที่ใช้ในแปลงนาสำหรับเกษตรกรที่ทำ นาปีนะครับ ก็ทำให้ระดับน้ำในแปลงนาก็สูง และที่สำคัญคือทำให้เราประหยัดน้ำจากคลองชลประทานจากอ่างเก็บน้ำเราก็ ลดตรงนี้ลงไปนะครับ เชื่อว่าน้ำที่อยู่ในแปลงนาที่ตกในคราวนี้อยู่ได้ 10-15 วันไปอย่างน้อย ก็ทำให้เราสามารถประหยัดน้ำที่เราต้องส่งเข้าไป แล้วเราเก็บน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งข้างหน้าได้ครับ
นายลือชัยกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าจังใดก็ตามคาดว่าหากภายใน 20 วันข้างหน้านี่ ซึ่งเป็นช่วงที่ปลายฝนเพิ่นว่าคันบ่มีฝนตกลงมาอีกนั่นเด้อเพิ่นว่านะครับก็สิเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายต้องทำแผนรองรับกันแล้วละเพิ่นว่านะครับแล้วก็เตรียมการรับมือจากปัญหาฝนถิ่มช่วงนะครับมันทิ้งไปอีกแล้วนะครับโดยในส่วนของเกษตรกรควรกักเก็บน้ำในแปลงนาเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เพิ่นว่าขณะที่ส่วนของ
อืม อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่มีแหล่งน้ำสาธารณะอยู่แล้วนั่นนะอย่างเช่นห้วยหนองคลองเบิงแล้วก็แก้มลิงแล้วก็ป่าผิวดินนะครับควรที่จะมีการกักเก็บน้ำไว้ใส่เด้อเพิ่นว่านะครับเพื่อความบ่ประมาทและก็ขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูฝนดังปลายฤดูฝนดังกล่าวนะครับ
อืม อืม โอ้ อืม
ตลอดจนใส่น้ำอย่างประหยัดและก็คุ้มค่าที่สุดเลยเพิ่นว่า
บ้าเสียงที่สุดนี่ไหม
ครับ
ท่านผอ.ลือชัย นะครับเพิ่นฝากเตือนแล้วเด้อเตือนแล้วเด้อ
ครับ
พี่น้องบู๊เพิ่นปาดเพิ่น
นั่นดิ
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร 085 647 1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้